โอเคครับผมทุกคนฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Grand Piece Online กันนะครับผมทุกคนฮะวันนี้เราจะมาเริ่มรีวิวโปร Xenon Hub กันนะครับซึ่งเราก็เปิดไอ โปรตัวนี้นะครับมาประมาณ สิบสอง วันได้แล้วนะครับผมทุกคนฮะซึ่งนี่ก็รหัสหลักผมนั่นเองนะครับผมทุกคนฮะก็ใช้โปรฟาร์มนะครับผมนะทุกคนแล้วก็มีอีก สองสาม รหัสนะที่ผมเปิดค้างไว้นะฮะทุกคนฮะทุกคนเนี่ยนะครับก็สามารถลองสร้างรหัสแล้วก็ฟาร์มกันได้เนาะนะครับผมซึ่งโปรโปร GPO เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมถามว่าโดนแบนไหมนะครับตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าไม่โดนแบนนะครับถามว่าทำไมไม่โดนนะฮะซึ่ง ผมก็ได้ test นะครับ ตั้งแต่วันที่สี่นะฮะที่เปิดตัวมาเนี่ยนะครับ หาสักครู่หนึ่งนะนี่ครับผมก็หลังจากที่เปิดตัวนะฮะ อ่ามันจะเป็น beta beta version นะครับผมใครที่เพิ่งเคยใช้เนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านคำแนะนำก่อนใช้งานนะครับหรือกดตรง pin message ก็ได้นะครับตรงนี้ มีบอกหมดนะครับว่าคำแนะนำก่อนใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะซึ่ง ก็บอกอย่างนี้ครับว่า ฟังก์ชันเนี่ยใช้ได้แค่ auto farm level เท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งพวกฟาร์มเรือฟาร์มลงดันเนี่ยนะครับไม่ใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้แค่ auto farm level เท่านั้นนะทุกคน คือถ้าเริ่มใช้งานเนี่ยคือกด auto farm level ก็พอนะครับแล้วกด hide name hide name เป็นการซ่อนชื่อแบบนี้นะครับ Project by Xenon นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วกด auto farm level ได้เลยนะทุกคน ซึ่งรหัสตัวเนี้ยนะครับ ตัวไหนวะตัวนี้นะครับซึ่งก็เป็นรหัสแรกเลยนะที่ผม test ใน test วันที่เปิดตัวนะครับก็คือนี่ฮะเวลห้าร้อยเงินสามแสนห้าหกหกนะครับก็ รหัสตัวเดียวกันเลยนะครับซึ่งก็ test ตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ยังไม่โดนแบนนะเวลตันแล้วนะครับซึ่งก็ใครที่อยากทำรหัสขายเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปฟาร์มฟาร์มแล้วก็ขายได้นะเพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนผมขายอยู่ในกลุ่มนะก็รหัสละหนึ่งร้อยบาทนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บางคนก็ไม่เชื่อไงฮะว่าผม fake นู่นนั่นนะครับผมผมก็เลยได้เริ่มทำการทำไลฟ์สดนะครับ สดตัวนี้ไลฟ์สดตัวนี้ ตัวนี้นะครับ วันที่สิบเนี่ยนะครับก็เป็นลิงก์ตัวนี้เลยนะครับก็คือเริ่มฟาร์ม เห็นปะสิบเอ็ดชั่วโมงนะฮะเกือบสิบสองชั่วโมงนะครับ พวกชั่วโมงแรกผมเล่น อาร์ วี นะเพราะว่าฟาร์มไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับไม่มีอะไรเนี่ยหลังๆก็คือจะฟาร์ม GPO ตลอดเลยนะฮะจนถึงเวลสี่เก้าห้านะครับผมโดยสรุปแล้วนะคือฟาร์ม สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะถึงจะเวลตันนะทุกคนนะครับ แล้วพอผมฟาร์มถึงสี่เก้าห้าเนี่ยแล้วทีนี้มันหลุดนะครับมันก็ เวลค้างไว้เท่านี้ซึ่งก็เป็นรหัสตัวนี้แหละนะครับเวลสี่เก้าห้าตังสามแสนห้าเป๊ะนะครับผมเลขสวยมากนะประมาณนี้นะก็คือฟาร์มค้างไว้เนาะนะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถไปลองอ่าซื้อกันได้นะครับผมนะทุกคนซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันฟาร์มได้แค่โลกหนึ่งเท่านั้นนะครับผมฟาร์มโลกสองไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ผมอยู่โลกสองเนี่ยฟาร์มไม่ได้เนาะนะครับแล้วก็พอฟาร์มหนึ่งเวลห้าร้อยเนี่ยนะครับก็สามารถไป ทำ quest ทำพวกฮาคีอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่า คือตอนที่เราเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ มันก็จะไปทำ quest อ่าเยติให้นะครับเนี่ยชั่วโมงที่สามของผมนะ มันจะไปทำ quest เนี่ยเยติหนึ่งร้อยตัวให้นะครับ ซึ่งมันจะได้ฮาคิมานั่นเองนะทุกคน นี่ครับผม ได้ฮาคิมา แต่ไม่ใช่ฮาคิ วี สองนะ มันจะเป็นฮาคิ วี หนึ่งนะครับ นี่ดูจากรหัสนี้ก็ได้ ผมถือปืนให้ดูนะครับ กด J ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นฮาคิอย่างนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ พอมันได้ฮาคิเสร็จนะครับ มันก็จะเปิดฮาคิแล้วก็ฟาร์มให้เรื่อยๆเลยนะครับ เผื่อจะได้ตันเนี่ยทุกคน ก็ประมาณนั้นนะครับผมทุกคน สามารถไปลองซื้อกันได้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ก็ไม่โดนแบนนะครับ เพราะว่าผม test เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวแล้วยังไม่โดนนะครับผม ต่อให้เกมอัปเดต อัปเดตตลอดเนี่ยก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ทุกคนฮะ สามารถไปซื้อกันได้นะครับ แอดมินตอบนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เอ้ยไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก ก็ตอบตั้งแต่ แปดโมงถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะครับผม สามารถทักเพจไปสอบถามได้นะครับ เผื่อมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเนาะ นะ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมทุกคนนะ ก็สวัสดีครับ